วันนี้ เข้าสวนของเจ๊มาแนะนำเปปเปอร์แตงโมนะครับ ส่วนนี้เป็น เปปเปอร์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ชื่ออัศวินดำนะครับ เปปเปอร์แบ็กไนท์ ลักษณะสวยพันธุ์ นะครับ นี่ก็ เป็นเปปเปอร์สายพันธุ์เดียวกัน เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ ว่าใบสวยงามอย่างนี้เขาขยายพันธุ์ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเผยเคล็ดลับวิธีการขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์เปปเปอร์แตงโม นี่ครับ ที่เจ๊ขยายพันธุ์เอาไว้ กับต้นเล็กๆนี่ครับงอกออกมาแล้ว ขยายพันธุ์ เดี๋ยวเราจะเฉลยนะครับว่าเราทำยังไง ทำแบบนี้ครับ ปึ๊บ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  นี่ครับ วิธีการขยายพันธุ์เปปเปอร์แตงโม เดี๋ยวการตัดใบชำเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตจะเห็นนี่ครับ ใบที่งอกออกมาจากด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการขยายพันธุ์เปปเปอร์แตงโมแบบง่ายๆ กำลังเริ่มงอกออกมาแล้วครับ ตรงใบที่ตัดนี่ครับ ตรงใบที่ตัดก็จะงอกออกมาเหมือนกันนี่ครับ วิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆ เปปเปอร์แตงโมไม่ได้ยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ วันนี้แอบเข้าสวนเจ๊มา รู้ความลับของเจ๊นะครับ วิธีการขยายพันธุ์ นะครับ ตัดแค่นี้นี่ใช้แค่ใบเดียวเองนะครับเนี่ยใบนี้ ตัดมาแล้วก็ชำลงในดิน เขาก็จะงอกเองนะครับเนี่ย ครับ